ที่ดาใส่นะ มีให้เลือกทั้งหมด หก สีค่ะ ยอหญิงชอชิง ศูนย์หนึ่ง นะคะ ยอหญิงชอชิง ศูนย์หนึ่ง ลายสวยมากนะคะ ตัวลูกไม้เป็นเนื้อลูกไม้คอตตอนนะคะ จะไม่ระคายเคืองผิว แล้วก็นุ่มมากๆนะคะ รุ่นนี้นะ คือเป็นงานเนื้อผ้าดีนะคะ แล้วก็ตัวลายดอกเนี่ยเขาจะมีเกสรนะคะ แล้วก็ดอกลอยขึ้นมาแบบนี้ทั่วตัวเลย นะคะ เป็นลายที่มีดอกไม้ทั่วตัวแบบนี้เลยนะคะ ตรงคอนะคะก็จะแต่งเป็นดอกไม้นะคะ แล้วก็เกสรแบบนี้นะคะ ลายนี้ถือว่าเป็นลายที่แน่นเลยนะคะ ทำลายออกมาแบบสวยแล้วก็แน่นเลย ใครที่ชอบงานนะคะ ทรงคลาสสิกนะคะ ทรงนี้เราเรียกว่าทรงคลาสสิก เพราะว่าตัวเสื้อเนี่ยจะเป็นคอกลมนะคะ แล้วก็แขนกระบอกตรง ซิปจะอยู่ด้านข้างนะคะ ซิปจะอยู่ด้านข้าง ตัวเสื้อจะมีผ่าเนื่องจากว่าเวลาที่เรานั่งหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่ผ่าเนี่ยมันจะไม่ค่อยสะดวกนะคะ ตัวเสื้อจะอยู่สะโพกต้นบนนะคะ นางแบบสูง หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะคะดาใส่ไซส์ สี่สิบ อยู่ มีรอบอกตั้งแต่ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ และ สี่สิบหก วัดรอบอกอย่างไรนะคะ วัดรอบอกอย่างไร ลูกค้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะคะ ไม่มั่นใจเรื่องไซส์นะคะ ฟังทางนี้เลยนะคะ วัดรอบอกอย่างไร เราใช้ตัวสายวัดนะคะ วัดรอบอกด้านบนนะคะ ให้พอดีนะคะ ให้พอดีนะคะ นะคะ ให้พอดีตัวนะคะ แล้วก็ได้เท่าไหร่นะคะ บวกเพิ่ม สอง หรือ สี่ นิ้ว จะรู้ได้ยังไงว่า สอง หรือ สี่ นิ้วนะคะ บางท่านไม่ค่อยมีเนื้อนะคะ ก็สามารถบวกเพิ่มแค่ สอง นิ้วก็จะใส่แบบพอดี แต่ว่าถ้ามีเนื้อเยอะอย่างใดอย่างเช่น ต้นแขนใหญ่ไหล่กว้างนะคะ มีหน้าท้องก็บวกเพิ่ม สี่ นิ้วจะได้สบายๆ อย่างดาวบวกเพิ่ม สี่ นิ้วเห็นไหม เราจะมีพื้นที่เหลือด้านข้างเยอะหน่อยนะคะ ก็จะเป็นทรงที่ใส่สบายขึ้นนะคะ อยู่ที่ความชอบนะ สอง นิ้วหรือ สี่ นิ้วอยู่ที่ความชอบ อย่าง สอง นิ้วดาใส่ได้ไหม ดาก็ใส่ได้ สามแปด ดาก็ใส่ได้ แต่ว่ามันแน่นนะคะ มันแน่นแล้วเรารู้สึกว่ามันอึดอัดเกินไป ดาก็เลยชอบแบบหลวมนิดนึงนะคะ อยู่ที่ความชอบ ดาก็เลยบวกเพิ่ม สี่ นิ้วนะ รุ่นนี้มีทั้งหมด หก สี เดี๋ยวดาขออนุญาตเปิดทั้ง หก สีให้ดูเลยนะคะอ่ะตัวแรกนะคะคือสีขาว นะคะดาใส่อยู่คือสีขาว ลายดอกไม้หัวใจนะคะ คอกลมนะคะ แขนกระบอกตรงนะคะ แล้วก็ซิปจะอยู่ด้านข้างนะคะ เป็นแบบสวมนะคะ เป็นแบบสวม ยอหญิงฉอชิง ศูนย์หนึ่ง ค่ะ รุ่นนี้ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะปีค่ะตัวนี้คือชมพูกะปินะคะ ตัวนี้คือชมพูเข้ม เป็นชมพูกีบบัวค่ะ เป็นชมพูอมม่วงเล็กน้อยนะคะ ชมพูกะปิ ชมพูกีบบัว แล้วก็เทาอมฟ้าค่ะ สีเทาอมฟ้านะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเทาอมประกายฟ้าเล็กน้อยนะคะ แล้วก็สีสุดท้ายค่ะ ก็คือสีเหลือง เหลืองโทนนี้เป็นเหลืองอ่อนนะคะ เหลืองโทนนี้เป็นโทนสีเหลืองอ่อนแบบนี้นะคะ เป็นโทนสีเหลืองอ่อนค่ะ งานเกรดคุณภาพค่ะ จากแบรนด์พิ้งค์บูติคนะคะ ลูกค้าหลายท่านน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะสำหรับแบรนด์นี้นะ อยู่มา สี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ แบรนด์นี้ สีเหลืองนะคะ เป็นสีเหลืองอ่อนๆนะคะ แบบนี้ รุ่นนี้ละมุนมากนะคะ ตัวนี้นะคะ สีเหลืองนะคะ สีเหลืองอ่อน ยอหญิงฉอชิง ศูนย์หนึ่ง นะคะ ใครรับสีเหลืองนะคะ พิมพ์แจ้งรหัสนะคะ ตามด้วยสีและตามด้วยไซส์ค่ะ ตามด้วยสีและตามด้วยไซส์รหัสยอหญิงฉอชิง ศูนย์หนึ่ง นะคะ สีที่เราใส่ค่ะ สีขาวใครเตรียมตัวนะคะ ใส่ไปงานแต่งงานบวชนะคะ งานบุญต่างๆนะคะ หรือเทศกาลกินเจที่จะมาถึงประมาณเดือนตุลานะคะ ก็สามารถที่จะ เอฟ รุ่นนี้เก็บไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่าใส่ได้ทุกเทศกาลเลยนะ สีขาวนะคะ สามแปด สี่สิบ สี่สอง สี่สี่ และ สี่หก นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทลูก